สวัสดีค่ะ สมาชิกแฟนเพจสินชัยคาร์เซ็นเตอร์ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกับเบลนะคะ แล้วก็รถสวยๆของสินชัยคาร์เซ็นเตอร์เช่นเคยนะคะ วันนี้เบลไลฟ์สดอยู่ที่ถนนกัลปพฤกษ์บางแคนะคะสำนักงานใหญ่นะคะ เดี๋ยวแจ้งแฟนเพจก่อนว่าตอนนี้สินชัยคาร์เซ็นเตอร์สามสาขาของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพ ระยองหรือที่สาขาขอนแก่นนะคะ เปิดบริการครบทุกสาขานะคะ ลูกค้าท่านสามารถ walk in เข้ามาหน้าเต็นท์นะคะ หรือจะเป็นการโทรสอบถาม เอาข้อมูลนะคะ ไปพิจารณาก่อนได้เช่นเดียวกันนะคะ ลูกค้าคะ อ่ะสำหรับท่านไหนนะคะที่อยู่สาขาใกล้เคียงของแต่ละจังหวัดของเรานะคะ เรามีบริการจัดไฟแนนซ์นะคะนำรถเข้าไปให้ชมนะคะ ถึงที่นะคะขอแค่ท่านพร้อมจบกับเรานะคะ เราบริการถึงที่แน่นอนนะคะ ลูกค้าคะ สำหรับใครที่ไม่อยากออกมาจากบ้านเนาะ โอเค วันนี้นะคะเบลพาชม รถนะคะคร่าวๆนะคะท่านไหนนะคะอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติม สามารถโทรเข้ามาได้ที่สายด่วนของเรานะคะ หรือจะเป็นการทักไลน์เราเข้ามาได้เลยนะคะอ่ะอันนี้ช่องทางเดี๋ยวมาหลบแดดกันก่อนก่อนเนาะ อ่ะ อันนี้นะคะจะเป็นช่องทางการติดต่อนะคะ ไอ ดี ไลน์ของเรา S I S I N C H A I หนึ่ง นะคะ ตามด้วยเลขหนึ่งนะ อย่าลืม S I ด้านหน้านะคะ สายด่วนของเรา ศูนย์ แปด เก้า เก้า หก เก้า ห้า ห้า เจ็ด เจ็ด นะคะ หรือจะเป็น ศูนย์ แปด ห้า หก หก หนึ่ง เจ็ด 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 แปด นะคะ และเบอร์เบล ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า เจ็ด ห้า สี่ สี่ ศูนย์ สี่ นะคะทักเข้ามาเอารูปภาพนะคะ หรือจะเป็นการสอบถามค่างวดปรึกษาเคสนะคะ ได้หมดเลยนะคะ ได้หมดเลยนะ อ่ะ เออวันนี้พาชมบรรยากาศเต็นท์คร่าวๆนะคะ ว่าตอนนี้สินชัยของเรามีรถ ให้ท่านเลือกชมนะคะ ตอนนี้ต้องแจ้งก่อนว่าราคารถในตลาดค่อนข้างจะพุ่งสูงมาก หาซื้อยากมากนะคะ ลูกค้าคะแต่สินชัยคาร์เซ็นเตอร์เรายืนมาตรฐานนะคะ ไม่ได้ปรับราคาเพิ่มตามตลาดนะคะ ลูกค้าคะเอาที่ราคาที่ลูกค้าสามารถเอื้อมถึงนะคะ ไปถึงได้นะคะ เออสภาพนางฟ้าจริงๆนะ แนะนำเลย Toyota Revo ของเรานี่แบบเออ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ทุกคันเลยจริงๆนะคะ อ่ะเดี๋ยวเบลแนะนำคันแรกก่อนนะคะ ตัวนี้จะเป็น Toyota Altis นะคะ ลูกค้า Toyota Altis นะ คันนี้ปี สองพันสิบ เครื่อง หนึ่งพันหกร้อย นะคะ ลูกค้าเป็นเครื่องดูโอแล้วเนาะ เกียร์ออโต้นะคะ ราคาอยู่ที่ สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ค่างวดชิลๆสบายๆเลย คันนี้จะอยู่เดือนละประมาณ สี่พัน กว่าบาทนะคะ ลูกค้า ผ่อนได้ยาวสุดนะคะ เจ็ดสิบสอง เดือนนะคะ พนักงานนะคะ เงินเดือน หนึ่งหมื่นสองพัน นะคะ หรือ standard เนี่ย หนึ่งหมื่นสองพัน นะ สามารถซื้อรถคันนี้ได้สบายๆเลยนะ และผ่อนได้สบายด้วย เพราะว่าค่างวดอยู่แค่ สี่พัน กว่าบาทเท่านั้นนะสำหรับ Toyota Altis คันนี้ อ่า ภายในเป็นระบบไฟฟ้านะคะ รอบคันเบาะหนังสีครีมนะคะ ลูกค้า คร่าวๆไปก่อน อยากได้รูปภาพเพิ่มเติมนะคะ ท่านทักแชทเข้ามาหาเราได้เลยนะคะ สำหรับคันนี้นะ อ่า เครื่องยนต์ วี วี ที ไอ นะคะ โอเค และคันที่สองนะคะ ลูกค้าน้องใหม่ของเรานะคะเพิ่งเข้ามาวันนี้เองนะคะนิสสันมาร์ชนะคะ ลูกค้าปีจดทะเบียนปี สองพันสิบแปด นะคะ คันนี้นะ ปีจดทะเบียนปี สองพันสิบแปด นะคะ ภาษีนู่นหมดไปนู่นเลยนะ ปี หกห้า นู่นเลยยาวๆเลยนะคะ ลูกค้าคะ สำหรับนิสสันมาร์ชคันนี้เครื่องยนต์อย่างที่เรารู้กันเขาอยู่ในโหมดรถอีโคคาร์นะคะ ลูกค้าเครื่องยนต์ก็จะหนึ่ง หนึ่งพันสองร้อย ซีซี ล็อกแล้ว โอเค ไม่ได้เอากุญแจมานะคะ เดี๋ยวเบลส่งรูปภาพเพิ่มเติมให้สำหรับใครสนใจนิสสันมาร์ชคันนี้นะคะ เป็นระบบเกียร์ออโต้ ราคาอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ลูกค้า สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ค่างวดอยู่เดือนละประมาณ ห้าพัน กว่าบาทเท่านั้นนะคะ ห้าพัน กว่าบาทนี่คือ เจ็ดสิบสอง งวดนะคะ ลูกค้า แต่ถ้าเกิดท่านอยากผ่อนยาวๆ แปดสิบสี่ งวดก็จะตกอยู่เดือนละประมาณ สี่พัน ไปปลายๆนะคะ คร่าวๆนะ และใครที่อยากได้รถที่ body ที่มันใหญ่ขึ้นมา แนะนำฝั่งนี้นะคะ มีทั้งรถญี่ปุ่นและรถยุโรปนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ เป็นรถญี่ปุ่นเนาะ เป็นตระกูล Honda นะคะ Honda Accord ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ นะคะ สองพันสี่ร้อย ซีซี ตัว อี แอล Navigator ตัวท็อปสุดในรุ่นนะคะ ราคา อ่า ราคานะคะ ฟังแล้วจะตกใจนะ สำหรับ Accord คันนี้ อ่ะ สินชัยคาร์เซ็นเตอร์ขายราคาเท่าซิตี้เลยนะคะ ตัวนี้นะ Accord คันนี้ราคาอยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นลูกค้า สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ ออปชั่นข้างในคือจัดเต็มไม่ว่าจะเป็นถุงลมนิรภัยแอร์แบ็ก นะคะ หรือฟังก์ชันต่างๆนะคะ ลูกค้าคือ หรูหรานะคะ หรูหราแน่นอนสำหรับ Accord คันนี้อ่ะดูคร่าวๆก็แบบดูแค่ลายไม้นี่ก็ภูมิฐานแล้วนะ นี่โอเค แอร์แบ็กน่าจะมีเกือบเกือบโอ้โหเจ็ด แปด เก้าใบได้เลยนะคะลูกค้าตัวนี้เป็นจอ navigator ด้วยนะคะ ใครสนใจทักเข้ามาได้เลย แจ้งนิดนึงนะคะสำหรับ Honda Accord ตัวนี้ยอดกู้นะคะราคากลางของ Finance นะคะอยู่ราวๆประมาณ สามแสนห้าหมื่น นะคะเราขายอยู่สามหนึ่งเก้า เพราะฉะนั้นใครที่เครดิตดีนะคะ จัดสามารถจัดยอดได้ถึงร้อย นะเต็มร้อยได้เลยนะคะท่านมีเงินเหลือกลับบ้านแน่นอน นะคะสำหรับใครที่จัดเต็มนะคะค่างวดจะอยู่เดือนละประมาณ หกพัน กว่าบาทนะคะสำหรับ Accord คันนี้หกปีนะแต่ถ้าห้าปีนะคะห้าปีก็จะอยู่ประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทนะคะ อ่า Accord คันนี้เดี๋ยวไปคันด้านหลังกันนิดนึง สำหรับตัวนี้นะคะสีดำแบบนี้หล่อๆโลโก้ใหญ่ๆแบบนี้เลยเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจาก Mercedes-Benz นะคะตัวนี้ Mercedes-Benz ซี สองร้อย นะคะลูกค้าเครื่องยนต์ หนึ่งพันแปดร้อย นะคะตัวนี้เป็นตัวอวองการ์ดนะคะอวองการ์ดของเบนซ์ก็คือตัวท็อปนะคะเปรียบเสมือนตัวท็อปของเขาเนาะ ตัวท็อปในรุ่นของเขานะสำหรับคันนี้ อ่าคอมเพรสเซอร์ ซี สองร้อย นะคะ ราคาอ่าราคาเบนซ์นะคะราคาเบนซ์อยู่ที่ ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะคะเป็นปี สองพันสิบ นะคะสำหรับรถเบนซ์คันนี้ ข้างในสีครีมนะคะลูกค้าก็ ต้องแจ้งว่า ใครที่ชอบเอ่อรถขับนุ่มๆนิ่มๆนะคะ เพิ่มสมรรถนะการขับขี่นะคะ คือเบนซ์ บี เอ็ม นี่ค่อนข้างจะตอบโจทย์นะเพราะว่า เอ่อต่อให้ท่านขับรถญี่ปุ่นปีใหม่ๆนะคะ สัมผัสในการนั่งในการขับขี่นะคะมันก็คนละเรื่องกันอยู่ดีนะคะอันนี้ก็คือ แล้วแต่ความชอบนะคะแต่เบนซ์คันนี้ราคาไม่ได้แพงนะคะสามารถเอื้อมถึงแน่นอน ห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะคะลูกค้าคะ นะบางอย่างนะคะก็อาจจะเสื่อมสภาพตามการใช้งานบ้างนิดหน่อยนะคะ โอเค นะ แต่สภาพเบาะค่อนข้างจะก็ ดูแล้วก็เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะไม่มีตำหนิอาจจะมีบ้างนิดหน่อยตามอายุการใช้งานของเขานะคะแต่ที่เท่าที่เห็นนี้ก็คือ ก็แทบจะไม่มีนะ อ่าอาจจะมีตำหนิตรงรอยปุ่มกด อ่าลอกบ้างนะคะเล็กๆน้อยๆนะ โอเค สำหรับเบนซ์คันนี้นะคะ ขอลูกค้าเก่าขอจะติดเครื่องเสียงมาหนึ่งชุดนะคะ จะอยู่ด้านหลังนะคะ เป็นเครื่องเสียงที่ติดแยกกับจากชุด built-in นะคะ ก็คือมีจอมีอะไรเล่นต่างหากนะคะ อยู่ฝั่งข้างคนขับเนาะ เดี๋ยวแนะนำอีกสักสองคันนะคะ ลูกค้าใครคอมเมนต์อะไรนะคะ อยากถามเรื่องอะไรนะคะ คอมเมนต์ได้เลยนะคะ แล้วเบลขอจะขออนุญาตตอบเรื่อง ลูกค้าที่ติดแบ็คลิสต์กันนิดนึงนะคะ เพราะว่าช่วงหลังๆนะคะ เจอกระแสติดแบ็คลิสต์ค่อนข้างจะเยอะมาก เดี๋ยวเราคุยกันนะคะ อ่ะขออีกสักสองคัน คันนี้นะคะ จะเป็นกระบะตอนเดียวนะคะ Toyota Hilux Revo นะคะ ตัวนี้พิเศษมากนะคะ เป็นรุ่นหายากเพราะว่ามันเป็นเครื่องยนต์ สองพันแปดร้อย ซีซี นะคะ โดยปกติที่เบลได้มานะคะ จะอยู่ที่ สองพันสี่ร้อย ซีซี เนาะ แต่คันนี้เป็นเครื่องยนต์ สองพันแปดร้อย นะคะ ราคาอยู่ที่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน ปี สองพันสิบห้า นะคะ ลูกค้า ทุกคันนะคะ ลูกค้าประวัติเครดิตดี หรือพนักงานสลิปเงินเดือนนะคะ เขาจะได้ความพิเศษจากไฟแนนซ์นะคะ ก็คือจัดยอดได้ร้อยนะคะ จัดยอดได้ร้อยเนาะอ่าสำหรับคันนี้ราคา สามแปดเก้า เนาะ โอเค นะคะ ก็เดี๋ยว ใครสนใจคันไหนนะคะเบลไม่ได้เปิดรูปภายในไม่ได้โชว์ละเอียดเหมือนวันก่อนๆเลยนะคะทักไลน์เข้ามานะคะ จะเป็นการอัดวิดีโอไปให้ชม หรือจะเป็นภาพนิ่งนะคะ หลายๆมุมที่ท่านต้องการนะคะ ทักเข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวให้น้องแอดมินนะคะ แล้วก็ฝ่ายขายติดต่อหาท่านอีกทีหนึ่งนะคะ อ่ะเดี๋ยวแจ้งก่อนว่าตอนนี้นะคะสำหรับพนักงานบริษัทนะคะ หรือข้าราชการรัฐวิสาหกิจนะคะ ที่ภาระหนี้สูง ภาระหนี้สูงที่เขาที่เวลายื่นกู้ไฟแนนซ์ไฟแนนซ์ขอ statement อ่า และหนังสือรับรองเงินเดือนนะคะ ซึ่งยอดไม่ตรงกันอย่างเช่นว่าหนังสือรับรองเงินเดือนนะคะ ระบุมาว่าท่านได้รายได้พิเศษได้เงินเดือนนะคะ บวกกับค่าตำแหน่งนะคะเบ็ดเสร็จแล้วอยู่ประมาณ สามหมื่น นะคะ แต่รายรับจาก statement ที่ไฟแนนซ์เขาดูจริงๆ ท่านได้อยู่เหลืออยู่แค่ ห้าพัน นะคะ ตอนนี้นะคะตอนนี้นะ พิเศษมากเลยไฟแนนซ์ไม่เอา statement แล้วนะคะ จะดูรายได้ที่อยู่ในหนังสือรับรองเงินเดือนนะคะ ดูรายได้ที่อยู่ในหนังสือรับรองเงินเดือนนะคะ เพราะฉะนั้น ท่านอาจจะหมดความกังวลเรื่องภาระหนี้นะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ประวัติที่อยู่ในบูโรของท่านนะคะ ก็ต้องเป็นเครดิตที่ปกตินะ โอเค อันนี้เคลียร์ก่อนหนึ่งเรื่องนะคะสำหรับลูกค้า ที่สลิปเงินเดือนรัฐวิสาหกิจหรือข้าราชการสามารถโชว์หนังสือรับรองเงินเดือนได้นะคะ ดึง statement ออกได้ภาระหนี้เยอะเรามีทางออกให้นะคะ ขอท่านเครดิตดีนะ เอ่อ แล้วก็อ่ะอีกเรื่องหนึ่งนะคะ คือ ขออนุญาตก็คือต้องกราบขอโทษสำหรับลูกค้าที่ติดแบล็คลิสต์นะคะ บางทีโทรเข้ามาหาเรานะคะ เราอาจจะไม่ได้มีทางออกให้ท่านแบบ จบสวยๆแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ เพราะว่า เอ่อคือของเบลนะคะจะไม่ได้รับจัดไฟแนนซ์เอง หมายความว่าเต็นท์จะไม่ได้แบบปล่อยกู้เองพูดง่ายๆนะคะ ของเรานะคะดีลกับไฟแนนซ์ที่ เป็นธนาคารนะคะ อย่างเช่น ธนาคารธนชาติ ธนาคารเกียรตินาคิน ธนาคารไทยพาณิชย์ นะคะ แล้วก็ธนาคารกรุงศรีนะคะ หลักๆนะคะทำไมเราถึงดีลกับธนาคารนะคะหนึ่งลูกค้าได้ดอกเบี้ยที่ตรงไปตามเงื่อนไขที่ไฟแนนซ์กำหนดนะคะ ก็คือลูกค้าเอ่อไฟแนนซ์หรือว่า เจ้าหนี้นะคะ ไม่สามารถเอาเปรียบลูกค้านะคะ ได้เลย เพราะว่ามีกฎหมายรองรับอยู่แล้วนะคะ อันนี้คือเรื่องดีนะคะสองยอดกู้อ่า สำหรับยอดกู้นะคะ ลูกค้าเครดิตดีหรือ ไม่มีเครดิต ยอดกู้ค่อนข้างจะสูงนะคะ ตัวนี้นะ อ่าเพราะฉะนั้นได้มาตรฐานนะสามเวลาลูกค้าจัดไฟแนนซ์นะคะ ลูกค้าบางท่านเป็นกังวลว่ารถมีอุบัติเหตุมาไหมนะคะ มีน้ำท่วมมีไฟไหม้มาหรือเปล่า คือเวลาเราจัดไฟแนนซ์ผ่านธนาคาร เขาจะมีการ คิว ซี นะ มี คิว ซี คอยตรวจเช็คว่าประวัติรถคันนี้เคยมีปัญหาดังกล่าวมาหรือเปล่า มีการอายัดจากขนส่งจากการน้ำท่วม อ่า ถ้าเป็นกรณีหรือว่าการตัดต่ออย่างเงี้ยนะคะ ลูกค้า มันจะไม่สามารถจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะคะ อันนี้คือข้อดีนะคะ จึงทำให้เต็นท์รถสินชัยคาร์เซ็นเตอร์ไม่ได้ ไม่ได้ดึง leasing เอกชน หรือท้องถิ่นที่ไม่เช็คแบ็คลิสต์เข้ามาจัดนะคะ แต่ถามว่ามีที่รองรับไหม พอมีที่รองรับแต่ต้องแจ้งไว้ก่อนว่า ลูกค้าที่ติดแบ็คลิสต์ก็ต้องเข้าเงื่อนไขของ leasing ท้องถิ่นเช่นเดียวกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินดาวน์นะคะ เรื่องเงินดาวน์หรือการที่เขาอาจจะออขอคนค้ำที่เป็นเจ้าบ้านนะคะ ลูกค้าขานะ ก็จะประมาณนี้ แต่ส่วนใหญ่นะคะลูกนะสถานการณ์หรือว่าเศรษฐกิจตอนนี้ส่วนใหญ่ลูกค้าค่อนข้างที่จะจำกัดจำเขียนเรื่องเงินดาวน์นะคะ เพราะฉะนั้นเบลหรือเซลหรือน้องแอดมินก็จะแนะนำในเรื่องของ การกู้ร่วม นะคะ หรือหาบุคคลที่สามที่เราไว้วางใจนะคะ มายื่นกู้แทนเรา และเรามีส่วนร่วมในสัญญาโดยการเป็นคนกู้ร่วมหรือคนค้ำประกันนะคะ เพื่อปิดบังข้อมูลเครดิตของท่าน และดันเคสของท่านไปให้อยู่ในเคสไฟแนนซ์ธนาคารทั่วไปนะคะ ท่านก็จะมีสิทธิ์ได้รับยอดฟรีดาวน์หรือดอกเบี้ยถูกๆ หรือการแถมประกันหรืออะไรหลายๆอย่างนะคะ ลูกค้าคะนะ ก็ขออนุญาตตอบไว้นะตรงนี้เป็นกลางๆไปเนาะ อ่ะก็วันนี้ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ สาขาของเราสามสาขากรุงเทพระยองขอนแก่นนะคะสามารถเข้ามาชมได้นะคะหรือทักเข้ามาหาเราได้ที่ S I S I N C H A I หนึ่ง นะคะหรือจะเป็นเบอร์ ศูนย์ แปด เก้า เก้า หก เก้า ห้า ห้า เจ็ด เจ็ด เบอร์เบลนะคะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า เจ็ด ห้า สี่ สี่ ศูนย์ สี่ ยินดีให้คำปรึกษานะคะลูกค้าคะก็พยายามแนะนำทางออกที่ลูกค้า เอ่อคิดว่าน่าจะเหมาะกับลูกค้านะคะอาจจะถูกใจบ้างหรือไม่ถูกใจบ้างยังไงเต็นท์เรานะคะ ค่อนข้างจะจริงใจนะคะเปิดมาสิบกว่าปีนะคะยังไงก็ ขอบคุณนะคะสำหรับแฟนเพจนะคะฝากติดตามด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ